สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับกัลยาณมิตรทุกคนทุกท่านเข้าสู่ช่อง Oracle Tarot นะคะ และนี่คือช่องแห่งการดูดวงดูไพ่ฮิวใจไปพร้อมๆกันค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนทุกท่านเลยนะคะ ช่องโอนะคะ จะมีทั้ง pick a card เลือกไพ่อะนะคะ ด้วยตัวเองแล้วก็ อืมโอโอได้ ไปเจอ เหมือนกับ เขาเรียกว่ายังไงอะการทำคลิป random อะแล้วโอรู้สึกว่ามัน มันตรง ถึงอาจจะไม่ได้ตรงแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตรงบ้างไม่ตรงบ้างแต่ว่ามันกำลังแบบมันมันทำให้เราแบบฮิวใจได้ดีเวลาแบบ เปิดไปเจอแล้วรู้สึกว่าแบบเออข้อความนี้มันทัดใจจังอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ทีนี้โอก็เลยมาทำคลิป random ให้กับทุกคนทุกท่านไม่ว่าคุณจะเจอคลิปนี้ตอนไหนนะคะ นี่คือเรื่องราวที่จะเกิดขึ้นกับทุกคนทุกท่านค่ะ วันนี้เป็นไพ่สำรับใหม่นะคะทุกคน รู้สึกชอบมาก แล้วก็รู้สึกมีความสุขทุกครั้งที่ได้จับไพ่ยิปซี นะ แล้วก็ขอบคุณทุกๆการสนับสนุนทุกทุกช่องทางนะคะ มีคนบอกมาว่าแบบเออให้โอจัด meeting ไหม คือ ก็อยากจัดเหมือนกัน อารมณ์แบบไปนั่งทานข้าวกันแล้วเดี๋ยวโอจะแบบ ให้เปิดคำถามฟรีให้คนละหนึ่งใบอย่างเงี้ย แต่ว่า เออคนละหนึ่งคำถาม แต่ทีนี้นี่คือแบบ ยังไม่ได้มี plan ยังไม่ได้มีอะไรเลย แล้วก็ไม่รู้จำนวนคนด้วยนะคะ ถ้าเกิดว่าใครสนใจลอง ไลน์ แอดมาบอกโอ หน่อยว่าแบบเอออยากให้จัด meeting ค่ะ อยากเจอคุณโอค่ะ หรือว่าแบบ อืม คอมเมนต์ใต้คลิปก็ได้นะคะ แต่ว่าเรื่องสถานที่กับ เรื่องธีมงานก็เดี๋ยว คือเราเน้นง่ายๆอะเนาะ เออ อาจจะเป็นข้าวกลางวันอะไรอย่างนี้ ก็เดี๋ยวดูอีกทีหนึ่งนะคะ เพราะว่ามีบางส่วนให้โอจัดแบบ meeting เล็กๆอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยแบบ เออไหนลองดูซิ แล้วก็เดี๋ยวเรามาพูดคุยกันจะได้แบบ เป็นการแบบเจอกัน ต่อหน้าด้วยนะคะ แล้วก็แบบ ทำให้แบบ รู้จักกันเป็นเพื่อนกันเป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อกันได้ด้วยนะคะ ก็ ทุกๆการรีวิวที่แบบ ไลน์ แอดมาคุยกับโอเนี่ย โอก็ขอบคุณมากๆนะคะทุกคน แล้วก็ ใครที่แบบ มาระบายพิมพ์เอาไว้เนี่ย โอก็ยินดีนะ ยินดีแล้วก็รับฟังได้ค่ะ แต่ว่าอาจจะ ตอบช้าหน่อยก็ต้องขออภัยนะคะ ดีใจที่ทุกเห็นทุกคนมีความสุขนะ แล้วก็ดีใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ใครหลายๆคน คลายทุกข์นะคะ แล้วก็ ขอบคุณมากๆทุกการสนับสนุนจริงๆนะคะ เรามาดูกันซิว่า หลังจากที่คุณเจอคลิปนี้นะคะ อะไรจะเกิดขึ้น ไพ่จะบอกอะไรคุณบ้างนะ คลิปนี้อะไรจะเกิดขึ้นไหนดูสิ โอ๊ยตายแล้ว ใครที่ หลังจากนี้นะคะ มันจะมีเรื่องราวของคนทางไกล ของคนที่คุณรอคอยนะคะ เข้ามาติดต่อสื่อสาร นำข่าวดีมาให้ ใครที่แบบอยู่ทางไกล ใครที่รอคอยข่าวสาร คนที่รอคอยการงานนะคะ คนที่อยู่ต่างถิ่นต่างแดนทางไกล หรือคนที่คุยโทรศัพท์กัน แชทกัน ออนไลน์กัน หรือคุณไปสมัครงานนะคะ เอ่อ หรือว่าคุณแบบไป ไปแบบจะขยายธุรกิจกิจการนะคะ หรือว่าทำธุรกิจออนไลน์ หรือว่าทำงานจ็อบพิเศษ จ็อบเสริมหางานอยู่นะคะ คุณจะได้รับข่าวดีข่าวนั้นแล้ว คุณจะได้รับข่าวดีจากทางไกล จากโลกออนไลน์ แล้วมันจะเข้ามาในเร็วๆนี้ด้วยทุกคน ตั้งแต่ หนึ่งวัน หนึ่งสัปดาห์ ไม่เกินสองสัปดาห์ จะมีการติดต่อสื่อสารมาจากใครสักคนหนึ่งนะคะ นำข่าวดีมาให้ นำเรื่องราวดีๆมาให้ ถ้าเป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เนี่ย คนทางไกล พลังงานใหม่ๆ พลังงานบนโลกโซเชียลออนไลน์จะมีการติดต่อสื่อสารจากใครสักคนหนึ่งนะคะ เขาอาจจะเป็นคนธาตุไฟหรือธาตุน้ำนะคะ หรือไม่คุณก็เขานะคะ มีธาตุเมษสิงห์ธนูหรือมีนกรกฎพิจิกนะ บางคนเนี่ยได้เดินทางไปแบบ จะมีคนมาหา คือคุณรอคอยอะไรอยู่ เขาจะมีขับรถมาหา หรือเขาจะนั่งรถมาหา หรือว่าแบบ ทำไมบางคนเร็วจังเลย บางคนอาจจะได้รับการติดต่อสื่อสารมาภายในหนึ่งชั่วโมง สองชั่วโมงนี้ว่าแบบ เดี๋ยวเขาจะมาหา หรือภายในหนึ่งชั่วโมง สองชั่วโมงนี้จะได้รับการติดต่อบนโลกโซเชียลออนไลน์ว่าแบบ จะมีการติดต่อข่าวสารมา หรือมี เอ่อ text message มา หรือมีการว่าแบบ คุณ คุณได้รับเลือกเข้าทำงานนะ คุณได้รับเลือกเข้าไปสอบสัมภาษณ์นะ เอ่อ คุณได้ เอ่อ มีคนชวนไปทานข้าวนะ มีคนแบบเดินทางมาหานะ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไหนเรามาดูกันต่อสิ คลิปนี้เป็นของคนที่มีลัคนาราศีอะไรอีกบ้าง พลังงานณปัจจุบันของคุณที่เข้ามาดูคลิปนี้เป็นอย่างไร ห้าใบค่ะ ลัคนาราศีดาวจันทร์ดาวศุกร์นะคะ พลังงานณปัจจุบัน เฮ้ย พลังงานดีมาก คุณขนลุกอะ ทุกคนค่ะ ปล่อยโอไปนะคะ อย่าได้ถือสาโอเลยนะคะ โอ้ยดีใจด้วยนะคะ พลังงานความรัก การเงิน การติดต่อสื่อสารไปในทิศทางที่ดี การได้รับโอกาส การได้รับการติดต่อสื่อสาร การที่อะไรที่คุณคิดไว้อะค่ะ มันกำลังจะได้รับ กำลัง กำลังจะประสบความสำเร็จ ที่ผ่านมาเนี่ย คุณน่าจะแบบเจ็บปวด เสียใจเรื่องของ อะไรบางอย่าง หรือว่าบางคนเพิ่งไปทำสวยร้อยไหม ฉีดฟิลเลอร์ ฉีดโบท็อกซ์ ฉีดสครับ สครับ สครับต้า รีไวซ์ อะไรอย่างเงี้ย โอ้ย คือ เดี๋ยวโอจะ ไปฉีดบ้างแหละ <laughs> บางคนได้ไปร้อยไหม ฉีดฟิลเลอร์ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ บางคนแบบ ไปเสียเงินเสริมความสวยความงาม หรือว่าไปผ่าตัดเล็ก หรือว่าเคยแบบเจ็บปวดเสียใจนะคะ เรื่องกับอะไรมาตั้งแต่ก่อนหน้านี้ สิบ ชั่วโมง สิบ วันนะคะ หรือ สิบ สัปดาห์ก่อน หรือมีการเลิกลา หรือมีการออกจากงานนะคะ หรือว่า เอ่อ ทำงานเหนื่อย ทำงานหนักมานะคะ คือทุกอย่างมันจบแล้วนะคะ ทุกอย่างเนี่ยมันจบแล้ว จบไปแล้วเนี่ย จบตั้งแต่แบบ สิบ ชั่วโมงก่อนเร็วสุดนะคะ สิบ วันนะคะ ช้าก่อนหน้านี้นะ พลังงานณปัจจุบันคุณอาจจะเป็นชาวลัคนาราศีกุม ตุล มิถุน มีน กรกฎ พิจิก พฤษภ มังกร กัน เมษ สิงห์ ธนู คือพลังงานทั้งหมด หลากหลายมากๆ ขอบคุณไพ่นะคะ ขอบคุณไพ่มากๆ พลังงานตอนนี้คุณกำลังได้เริ่มต้นใหม่แล้วคุณดูสิ อันนี้สิบดาบ อันนี้หมายเลขหนึ่ง คือตอนนี้ชีวิตคุณกำลังมีการเริ่มต้นใหม่ในวัฏจักรวงจรชีวิตใหม่ อะไรที่คุณเคยเสียใจเจ็บปวดมันจบลงไปแล้วนะคะ มันมีการเริ่มต้นใหม่ในชีวิตเรื่องราวครั้งใหม่เกิดขึ้นแล้ว ชาวกองนี้เนี่ยพลังงานตอนนี้คุณน่าจะกำลังพบเจอกับคู่รัก คู่แท้ คู่กัลยาณมิตร คู่โซเมตนะคะ คู่บุญคู่บารมีที่ กำลังมีความรู้สึกที่ดีต่อกัน กำลังจีบกัน กำลังพูดคุยกัน ติดต่อสื่อสารกัน มีการห่างๆกันไป หรือกำลังตัดสินใจอะไรบางอย่าง แต่ว่าก็ยังวนเวียนวกวนอยู่ในชีวิตนะคะ บางคนมีคนเก่าๆวกเวียนวกวนกลับเข้ามาในชีวิต บางคนเนี่ยเป็นคนที่เคยเจอบนโลกโซเชียลออนไลน์ หรือคนที่เคยเรียนเคยรู้จักตั้งแต่ประถมมัธยมมต้นมปลาย หรือโรงเรียนเดียวกัน หรือเรียนที่เดียวกัน หรือเรียนสถานที่เดียวกัน หรือเรียนประเทศเดียวกัน หรือเรียนอะไร มันจะมี culture มันจะมีวัฒนธรรมที่คล้ายๆกัน หรือว่ามันจะมีแบบส่วนหนึ่งส่วนใดลึกๆ หรือมีความชอบที่เหมือนกัน หรือว่าเอ่อ ศึกษาศาสตร์อะไรที่ มันมีความแบบ ทักษะเฉพาะทางเฉพาะด้าน ไม่ว่าจะเป็นทักษะการ พูด เน้นทางด้านการพูด การฟัง สื่อสารการทักษะ หรือการเอ่อเรียนรู้อะไรที่มันแบบ มีองค์ความรู้ที่เพิ่มเติม หรือเอ่อเรียนรู้ที่แบบดีมากยิ่งขึ้น หรือคนแบบ ดีลอยู่ในสายงานการอาชีพอย่างนี้นะคะ บางคนมีรุ่นพี่รุ่นน้องแนะนำคนรักให้รู้จัก บางคนเนี่ยได้ไปทำงานที่คุณชอบ แล้วสามารถสร้างรายได้สร้างเงินให้กับคุณมาดูแลตัวเอง ปรนเปรอตัวเอง ชาวกองนี้โอยังรู้สึกว่าคุณน่าจะยังไม่ได้คบกัน แต่มันน่าจะเป็นในลักษณะที่คุณเหมือนโสด หรือมีความสถานะไม่ชัดเจน หรือมีการพูดคุยกันมาตลอด แล้วมันมีความความรู้สึกที่ดีให้กับแก่กัน เขาก็เป็นห่วงคุณ คุณก็เป็นห่วงเขาแบบนี้ค่ะ มันดูเป็นอะไรที่แบบเป็นความรักที่มีการรับและการให้ที่เท่าเทียมกันนะคะ แล้วดูเป็นอะไรที่คุณเนี่ยมีองค์ความรู้ มีความรู้ความสามารถ หรือบางคนเนี่ยถ้ามีแฟนอยู่แล้วเนี่ย คุณก็คือดูแลตัวเองได้แบบสวยหล่อดูดีอยู่แล้ว ในขณะที่คุณก็มีแฟนอยู่ด้วยนะคะ มันเหมือนกับคุณได้รับการดูแลเอาใจใส่จากแฟนคุณก็ดีมากๆเลยนะ ชาวกองนี้เนี่ยคุณกำลังคิดถึงเรื่องของ อะไรบางอย่างที่จะเป็นการเริ่มต้นที่ทำให้คุณมีความสุข ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงาน คิดหางาน เอ่อ ทำที่แบบอาจ อาจจะเป็นจ็อบเสริมก็ได้ที่ทำให้คุณมีความสุข หรืออาจจะเป็นจ็อบหลักก็ได้ที่แบบอยากจะรู้แบบเออทำอะไรแล้วทำให้คุณมีความสุขนะ อะไรแบบนี้นะคะ ชาวกองนี้เป็นนัก manifest นะ เป็นนักที่แบบดึงดูดได้ดี เด่นมากๆในเรื่องของ ความรู้ความสามารถในเรื่องของการทำงานเก่ง หาเงินเก่งนะคะ แล้วก็ เด่นในเรื่องของความการพูด การอธิบาย การเจรจา บางคนเป็น อินฟลูเอนเซอร์ บางคนเป็นแบบนักวิเคราะห์วิชาการ เป็นนักวิชาการ เป็นนักเฉพาะทางการทางอาชีพนะคะ บางคนเนี่ย กำลังได้เริ่มต้นทำงานที่รัก บางคนเนี่ยได้เริ่มต้นเจอคนที่รักนะคะ บางคนมีพลังงานของความรักต่างวัยเข้ามาด้วย หรือต่างเชื้อชาติ หรือมีความแตกต่างกัน แต่ว่าเป็นคู่แท้ของคุณเลยนะเนี่ย เป็นคู่ soulmate เลยอะค่ะ แล้วมันเป็นพลังงานที่แบบดีอะ แต่โอรู้สึกว่าพลังงานค่อนข้างที่จะดำเนินช้านะ คือตัวคุณเองเนี่ยมีความมั่นคงอยู่แล้วรอบด้านนะคะ แต่คนคนนี้ มันเหมือนกับ เขาแบบ ค่อนข้างมีความแตกต่างกันน่ะ ซึ่งเขาจะเข้ามาทำให้คุณน่ะ ครบบริบูรณ์สมบูรณ์ แต่เขาจะค่อนข้าง action ช้าเวลาที่แบบ มีความก้าวหน้าในเรื่องของความสัมพันธ์มันจะอยู่หลักที่แบบหนึ่งเดือน หนึ่งสัปดาห์ หนึ่งเดือนอย่างเงี้ยค่ะ แต่โอก็ไม่ได้เห็นพลังงานถึงหนึ่งปีนะ เออ แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าเขามีลัคนาราศีแบบดาวจันทร์ดาวศุกร์แบบฟรึบเป็นแบบพฤษภมังกรกันอย่างเงี้ย โอ้โห พัฒนาช้าแน่นอน แล้วถ้ายิ่งแบบ ลัคนาราศี ก็แบบพฤษภมังกรกันอีก คือธาตุดินจะแบบดำเนินช้ามากๆค่ะ เรามาดูกันซิว่า นี่คือพลังงานของคุณไหม แล้วก็ไปต่อกันนะคะ แต่พลังงานนี้ดีมากๆนะคะ โปรดโอบรับเอาไว้เลย เพราะว่าโอรู้สึกได้เลยว่าคุณกำลังจะได้รับสิ่งที่ดีแน่นอนอะ ไพ่อยากจะบอกอะไรคนที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้ทั้งหมดทั้งมวลอย่าลืมกดติดตามกด subscribe เป็นกัลยาณมิตรกันนะคะทุกคน อ่ะ เรามาดูกันซิ ว่าไพ่อยากจะบอกอะไรจากการติดต่อสื่อสารมาในเรื่องของการเปิดไพ่มาสำหรับแรกครั้งแรกนะ อ่ะ เรามาดูกัน ห้าใบค่ะ โห คุณ ขนลุกอ่ะ จะมีคนมาบอกชอบคุณ เขาจะติดต่อมา เขาจะมาบอกว่าเขาชอบคุณ เขาจะเดินทางมาหา จากที่เขาอยู่คนเดียวเนี่ย เขาจะเดินทางมาหา แล้วเขาก็จะปิดตัดจบทุกอย่าง เคลียร์ทุกอย่าง เพื่อที่จะทำให้คุณกับเขามีความสุขกันไหนขยายเดทสิ หูย แล้วจะมีค่ำคืนที่เร่าร้อนมากๆด้วยอ่ะ ลองนับดูนะคะ หลังจากนี้ แปด ชั่วโมง แปด วัน แปด สัปดาห์ จะได้มีการเจอกันแล้ว ภายใน หนึ่ง วัน หนึ่ง ชั่วโมง หนึ่ง สัปดาห์ จะมีการติดต่อมาของใครสักคนหนึ่งที่อายุน้อยกว่า คนที่ เอ่อ หรือเขาจะมีความ ความเด็กกว่าคุณ หรือเขาจะมีการลักษณะแบบ ค่อนข้างแบบ เป็น เป็น เป็นคนที่เจ้าสำอางหน่อย แต่งตัวดี ดูแลตัวเองดี อย่างเงี้ยค่ะ หน้าตาอาจจะเด็กกว่าคุณนะคะ จะมีความเป็นเด็กกว่า เออ เขาจะติดต่อมาบอกว่าแบบ เขาจะ จะมาหา ไม่ว่าแบบคุณจะอยู่ไกลแค่ไหนอย่างเงี้ย เขาจะมาหา เขาจะเข้ามาหา เขาจะกลับเข้ามาทำตามที่เขาพูดไว้ นะคะ แล้วก็แบบ แล้วก็แบบ คือ คือ คือเขาจะเลือกที่จะเคลียร์ แล้วก็ที่จะจบแบบ เขาจะมาหาจริงนะทุกคน ใครจะมาหาคุณเนี่ย ขยายสามถ้วยหน่อยสิ เหมือนเขาจะมาหาแล้วเขาก็จะพูดกับคุณ เคลียร์กับคุณอะไรสักอย่าง เพื่อที่จะแบบให้คุณได้รับความยุติธรรม แล้วก็เหมือนพูด เหมือน เหมือน เหมือนพูดให้ชัดเจนอะว่าแบบ ว่าแบบ ทำคือคือพูดหรือทำอะไรให้คุณมีความสุขอะค่ะ เออแล้วเขาแบบเห็นคุณแบบดูดีสวยหล่อดูดีมีเสน่ห์มากๆเลยนะคะ คือเป็นอะไรที่แบบดีมากๆอะ ถ้าเป็นในเรื่องของงานคุณจะมีการดีล ในเรื่องของการได้รับข่าวดีเช่นย้ายงานที่คุณแบบอยากจะย้ายนะคะ หรือได้ย้ายไปอยู่ในตำแหน่งที่แบบสูงกว่าเดิม มีลูกน้องบริวารที่ดีกว่าเดิม บางคนมีเพื่อนนะคะ หรือรุ่นน้องหรือรุ่นพี่นะคะ ติดต่อมาในเรื่องของการชวนไปทำงานหรือ ปิดจบการรอคอยที่คุณรอคอยในเรื่องอะไรบางอย่าง แล้วมันจะทำให้คุณมีความสุขแหละ นะคะ แล้วก็ใครที่เป็นเรื่องความรักความสัมพันธ์เนี่ย มันจะเป็นอะไรที่แบบ จะมีช่วงในเรื่องของการที่จะต้องอดทน แต่การอดทนนี้เนี่ยมันจะเป็นการอดทนของทั้งสองฝ่ายก็คือ ไม่ว่าจะติดเรื่องอะไร เขาก็จะทำให้คุณเห็นว่าเขาชัดเจนในเรื่องเรื่องนั้น ไม่ว่า มันจะเป็นเรื่องอะไร คุณก็จะสามารถที่จะอยาก เชื่อใจและพัฒนาความสัมพันธ์ไปกับเขาอย่างนี้นะคะ ในเรื่องของการงานเนี่ย บางคนจะได้ออกจากงานเดิมแล้วย้ายงานไปเริ่มต้นงานใหม่ บางคนจะออกจากงานเดิม และได้เรียกตัวไปสอบสัมภาษณ์งานที่ใหม่นะคะ บางคนไปสอบสัมภาษณ์งานและ แล้ว มาลาออกจากที่เดิม บางคนเลือกที่จะย้ายงานนะคะ บางคนจะได้รับข่าวการย้ายงาน บางคนจะได้รับการติดต่อมาจากคนทางไกล เอ่อ เข้ามาพูดคุยนะคะ เข้ามาแบบ เป็นกัลยาณมิตรที่ดี ทุกอย่างจะเคลียร์แล้วก็ปิดตัดจบแล้วนะ ขออีกห้าใบปิดจบค่ะ หลังจากที่คุณดูคลิปนี้ ทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้ จะเกิดอะไรขึ้น คลิปนี้มีพลังงานอยู่ประมาณ สาม เดือนนะคะ แล้วก็ตัวเลขที่บอกระยะเวลาที่โอบอกไปนะคะ คือเร็วๆสุดที่น่าจะเกิดขึ้นจากการที่คุณดูคลิปนี้ค่ะ อุ๊ย The Star The Moon มา The World อุ๊ย คุณรอคอยการประสบความสำเร็จในเรื่องอะไรอยู่ คุณจะเคลียร์ปิดตัดจบ และเคลียร์กันได้ คุณเอ้ย The World The Star The Moon เหลือ The Sun ทุกคน ที่ที่ผ่านมาเนี่ย คุณน่าจะมี choice มีตัวเลือกหรือว่ามี คู่ soulmate เกิดขึ้นแหละ แต่ว่ามันต้องเลือกอะเออ มันต้องเลือกและทีนี้มันกลายเป็นว่าคุณจะปิดตัดจบได้แหละ มันจะเป็นโอกาสที่แบบคุณจะเดินออกมาจากความรักความสัมพันธ์ที่ไม่ตอบโจทย์ แล้วก็มีโอกาสที่แบบ จะ clear cut ตัดออกไปเหมือนทำใจได้นะคะ ชีวิตคุณจะได้เริ่มต้นใหม่ ใน ยี่สิบเอ็ด วันนี้คุณจะมีการพัฒนาตัวเองได้ดีมาก สวยหล่อดูดี มีเสน่ห์มากยิ่งขึ้น แล้วมันจะทำให้คุณเนี่ยโดดเด่นเฉิดฉายทุกคนเป็นที่จับจ้องหมายปองมองดู แล้วคุณจะประสบความสำเร็จทั้งในเรื่อง หน้าที่การงาน รูปลักษณ์ภายนอกภายใน แล้วก็ไหนดูซิ The Moon คืออะไร ความคิดที่แบบพุ่งทะยานมาเนี่ย แวบแวบแป๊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 บเนี่ย มันเหมือนกับคุณจะเคลียร์และหาทางออกได้ด้วย sense ด้วยลางสังหรณ์หรือว่าการดู pick a card ของโอ หรือคุณเนี่ย จะได้แบบเริ่มต้นความคิดใหม่ไปที่ทำให้คุณน่ะประสบความสำเร็จและมีความ มีความที่แบบ การพัฒนาและยกระดับจิตใจภายในตัวเองไปด้วยเช่นกัน ชาวกองเนี้ยโอรู้สึกว่าคุณจะกลับมารักตัวเองอีกครั้งหนึ่งนะคะ การรักตัวเองดูแลตัวเอง แล้วมันก็จะทำให้คุณได้ดึงดูดสิ่งที่แบบที่ดีงามเข้ามา แล้วมันเป็นไพ่ใบโอ้โหเปิดมาห้าใบไพ่ใบใหญ่เกิดเกิดขึ้นมาสามใบ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยพลังงานณปัจจุบันมันเป็นการเริ่มต้นใหม่ที่คุณจะสามารถคิดอะไรก็ได้อย่างนั้นแล้ว เพราะฉะนั้นระวังความคิดนิดนึงนะคะ คิดอะไรที่เป็นในแง่ดี เพราะโอรู้สึกแล้วก็สัมผัสได้เลยว่าแบบ คือถ้าเราคิดดีแล้วอะ แล้วมันไปให้สุด มันจะหยุดได้เอง นั่นคือปิดตัดจบในเรื่องของ ความคิดดี แล้วก็ไม่อยากให้คิดว่าแบบ เออ ตัวเองไม่ดี ตัวเองโง่อะไรอย่างเงี้ย เพราะทุกคนมีแค่รู้กับไม่รู้ค่ะ แล้วก็ใครที่เยียวยาจิตใจ คุณจะเยียวยาจิตใจปิดตัดจบได้ภายใน ยี่สิบเอ็ด วันนะคะ แล้วก็อะไรที่แบบยังรอการเคลียร์ ยังรอการปิดโปรเจกต์นะคะ ยังรอไปต่างประเทศ รอการอนุมัติวีซ่า รอการไปต่างประเทศต่างจังหวัดนะคะ หรือว่ารอ เอ่อ เปิดโลกโซเชียลออนไลน์ภายใน ยี่สิบเอ็ด วันนี้เนี่ย คุณจะแบบมีความโดดเด่นโด่งดัง sense แรงนะคะ แล้วก็สามารถดึงดูดเป็นที่นิยมชมชอบชื่นชมได้เป็นอย่างดี และในช่วงนี้เนี่ย หลังจากที่คุณดูคลิปนี้จบเนี่ย การงานจะประสบความสำเร็จมีการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งบางคนไปออกรถนะคะ บางคนเนี่ย อาจจะได้ไปประชุมงาน อาจจะได้ไปติดต่อการทำงาน แล้วก็ The Star กับ The Moon มาคู่กัน โอมองว่าคุณจะมีการ balance ทั้ง ทั้งความคิดอารมณ์และความรู้สึกได้เป็นอย่างดีนะคะ มันเหมือนคุณกำลังเยียวยาจิตใจตัวเองไปในขั้นที่มันเป็นการเริ่มต้นในชีวิตบทใหม่อะค่ะ คุณจะมีการมุ่งมั่นตั้งใจปิดตัดจบกับเรื่องราวที่มันไม่ดี เรื่องราวที่มันแบบไม่เคลียร์นะคะ จะมีโอกาสที่คุณจะบล็อกคนที่เป็นพลังงานลบๆ energy ลบๆ เป็นพลังงานที่แบบ energy toxic อะไรที่มันไม่เคลียร์ อะไรที่มันแบบ ยังกังวลสงสัยไม่แน่ใจเนี่ย คุณจะปิดตัดจบ แล้วก็ได้เคลียร์ชัดเจนหลังจากนี้ จากที่คุณดูคลิปนี้ภายใน ยี่สิบเอ็ด วันคือเร็วสุดช้าสุดคือ สาม เดือนนะคะ แล้วก็มีโอกาสได้รับการ ประสบความสำเร็จ ได้รับการทำงาน ข้าราชการ หรือองค์กรรัฐวิสาหกิจ องค์กรใหญ่ๆที่คุณคาดคิดเอาไว้ หรือที่คุณแบบไปสมัครไว้บนโลกโซเชียลออนไลน์ ส่วนใครที่แบบเปิดแอปโซเชียลออนไลน์ลองเปิดไปไปไปดูนะคะ แอปหาคู่อะโอรู้สึกว่า มันเหมือนมีคนที่รอคุยกับคุณอยู่นะ ส่วนใครที่เจอแล้วเนี่ยจะมีโอกาสที่เขาจะ มีความแบบคิดถึงคุณ คุณคิดถึงกัน แล้วก็มีโอกาสที่จะแบบ ส่องคุณบนโลกโซเชียลออนไลน์ หรือว่าคุยบนโลกอินเทอร์เน็ต หรือโทรศัพท์มือถือแบบมากๆเลย ชาวกองนี้จะเยียวยาจิตใจได้เป็นอย่างดีนะคะ ถ้าถ้ารู้สึกคิดมากให้เอาตัวเองไปอาบน้ำ หรือเอาตัวเองไปอยู่กับในสถานที่ที่ใกล้น้ำ หรือดื่มน้ำให้เยอะขึ้นนะคะ มีบางคนกำลังจะปลิดบล็อกบนโลกโซเชียลออนไลน์ กับใครบางคนที่เป็นพลังงานลบๆ หรือเป็นพลังงานที่ทำให้คุณคิดเยอะคิดมากนะคะ แล้วก็เป็นกังวลใจ ชีวิตคุณจะมีการตัดจบและเริ่มต้นใหม่ เป็นชีวิตที่แบบ โดดเด่น เป็นสง่า เฉิดฉาย เซนส์แรง ชาวเกาหลีใครที่แบบ ชอบในเรื่องของการดูดวงดูไพ่ยิปซี ลองดูนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณเจอช่องไหนเป็นแบบ situation หรือว่าเป็นคลิป random หรือว่าเป็นอะไรที่แบบข้อความที่คุณรู้สึกทัดใจแล้วพลังงานคุณตรงคุณลองดูนะ เพราะว่าเซนส์คุณจะแรงมาก บางคนจะได้ข้อคิดต่างๆไปนำ ไปปฏิบัติในการดูแลตัวเอง เพื่อให้ตัวเองแบบมีความสมบูรณ์พร้อม หรือช่วยลดระยะในการคิดเยอะคิดมากเป็นกังวลใจได้ด้วยเช่นกัน มีโอกาสที่คุณน่ะจะตั้งครรภ์มีบุตรได้ด้วยนะคะ อะไรที่แบบ เคยแบบถูก อุ๊ย อะไรที่เคยเป็นกังวล อะไรที่เคยรู้สึกไม่แน่ใจ อะไรที่เคยรู้สึกว่าแบบ เจ็บปวดเสียใจเกิดอะไรขึ้นอย่างปุบปับฉับพลันกระทันหัน โอมีความรู้สึกว่าไม่ใช่ความรู้สึกโอค่ะ ไพ่บอกว่าคุณจะเข้าก้าวข้ามผ่านอุปสรรคปัญหาไปได้หลังจากนี้นะคะ ขอไพ่ Angel Answer หน่อยค่ะ อืม within the next few months within the next few weeks โอ้ทุกคนพลังงานคือแบบ คิดบวก การคิดบวกของคุณไม่ต้องกังวลเลยทุกอย่างจะดีค่ะ ทุกอย่างจะดี ยินดีด้วยนะคะทุกคน จะปิดตัดจบในเรื่องราวอะไรบางอย่างได้เป็นอย่างดีแล้วนะคะ few weeks few months นะคะ ภายใน สอง อาทิตย์ ยี่สิบเอ็ด วัน สาม อาทิตย์ ภายใน สอง เดือน โอว่าไม่ถึง สาม เดือนหรอก กองเนี้ย คนที่เข้ามาดูคลิปเนี้ย คุณจะได้รับการติดต่อจากคนทางไกล รับได้รับการติดต่อข่าวสารสื่อสารอะไรมาบางอย่างที่เป็นข่าวดีและดีมากๆแล้วนะคะ ก็อะไรที่คุณไปคาดหวังไว้ อะไรที่คุณไปขอพรไว้ อะไรที่คุณคิดไว้ โอว่าคุณมีเกณฑ์จะสมความปรารถนาในทุกๆเรื่อง ใน ใน ในเรื่องที่คุณแบบคิดเอาไว้ ขอเอาไว้ หรือปรารถนาเอาไว้นะคะ บางอย่างจงยอมรับจากการถูกจัดสรร เพราะพลังงานคุณดีเนี่ย คุณจะได้รับสิ่งที่ดีๆเข้ามาอย่างแน่นอน แล้วโอก็รู้สึกแบบอันนี้ก็คู่ อันนี้ก็แบบคู่ โอรู้สึกว่าคุณจะได้รับอะไรที่มันแบบ รู้สึกว่ามันเป็นความโชคดีจริงๆอะ เออ อะไรที่แบบคุณปรารถนาไว้ โอรู้สึกว่าอะไรที่คุณปรารถนาที่คิดไว้มันจะเป็นไปได้ดั่งใจ อืม อยากรู้ว่า ขอเปิดหน่อย ว่าแบบอะไรที่คุณแบบ ที่หวังอยากจะสมความปรารถนาไว้นะคะ อะไรที่คุณหวังไว้ขอดูหน่อยค่ะ ที่คุณจะสมความปรารถนา โอ้ยไพ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ขึ้นมาคุณ ไม่ต้องกังวลเลยค่ะ สิ่งที่คุณคิดไว้ทุกอย่าง มันจะหลุดออกจากอุปสรรคปัญหาจริงๆ อะไรที่เคยแบบ เคยได้ยินข่าวมาหรือได้รับรู้อะไรบางอย่างมาก่อนหน้านี้ที่มันเป็นช็อกๆและทำให้คุณรู้สึกนิ่งไป เครียดกังวลไม่สงสัยไม่แน่ใจในเรื่องราวบางอย่าง หรือว่าต้องใช้เงินซื้อความสุขจากการที่คุณมีความเครียดมีความกังวล หรือว่าต้องมีการจ่ายเงินค่าบ้านค่าซ่อมรถ ค่าเปลี่ยนยางค่าอะไหล่ค่าเอ่อดูแลบ้านอะไรต่างๆเนี่ยโอมีความรู้สึกว่าอะไรที่เคยแบบได้รับข่าวสารมาแบบปุบปับฉับพลันหรือทะเลาะกับใคร หรือคุณจะต้องกลับมาดึงอารมณ์ตัวเองแบบนิ่งขึ้น เราเครียดมากๆใช้เงินซื้อความสุขอะไรแบบนี้ค่ะ คุณอะไรที่แบบที่คิดเอาไว้ ขอเอาไว้ คาดหวังเอาไว้ หรือคิดเยอะคิดมากเนี่ย มันจะหลุดออกจากอุปสรรคปัญหา แล้วคุณจะได้รับความยุติธรรมสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะจัดสรรนะคะ มาให้กับคุณทำให้คุณได้อยู่ในจุดที่นิ่งขึ้น เข้าใจ มองเห็น อะไรที่คุณคิดไว้ที่มันเป็นอุปสรรคปัญหา คุณจะได้รับการช่วยเหลือ จากผู้ใหญ่ก็ดี จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ดี จากพลังงานดีๆที่คุณมองไม่เห็นก็ดีนะคะ มันจะหลุดออกมาจากความขัดแย้ง มันจะหลุดออกมาจากวงโคจรอะไรบางอย่างที่คุณคิดไว้ อุ้ยแล้วเดอะซันก็มาแล้วมันก็จะสำเร็จจริงๆค่ะทุกคน ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ อย่าลืมกดติดตามกด subscribe กันวันนี้สวัสดีค่ะ